สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างจอนลมโชย วันนี้ผมจะพามาตัดผม รองทรงสูง ตัดด้วยปัตตาเลี่ยน มือโบราณนะครับ ขั้นแรกก็ใช้กับหวีครับผม ตัดไปด้วย เพราะว่ามันใส่ฟันรองไม่ได้ครับ นี่ผมจะตัดรองทรงสูงนะครับ เราก็ใช้หวี รองด้วยครับ เราก็ตัดขึ้นไป ปัตตาเลี่ยนโบราณนี้ก็คมอยู่นะครับ คมดีมากเลยครับ ก็แค่เราไม่ต้องสะบัดข้อมือครับ เวลาผมตัดไปผมก็ถามลูกค้าครับว่ามันดึงผมไหม ลูกค้าก็บอกว่าไม่ดึงครับผม อันนี้เราก็เพลินๆปัตตาเลี่ยนด้วยครับ ใช้วีรองด้วย ปัตตาเลี่ยนโบราณนี้ก็คมมากเลยนะครับ ก็แค่เราไม่สะบัดข้อมือครับผม ตรงนี้ก็แต่งไปเรื่อยๆครับ มันยังไม่ balance กัน ตรงไหนไม่ balance เราก็ใช้หวีเก็บช่วยครับผม แล้วก็ตัดไปเรื่อยๆเลยครับ บีบไปเรื่อยๆ แต่ว่าไอ้ที่เราบีบมันก็ไม่แข็ง มันไม่แข็งมากมายนะครับ พอผมตัดไปเรื่อยๆก็ไม่ปวดมือเลยครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆเลยครับ ใช้หวี กับปัตตาเลี่ยน ตรงนี้ที่มันไม่เนียบเราก็ ใช้ปัตตาเลี่ยนเพลินๆกันครับ เราก็ตัดเพลินๆขึ้น ผมเอาปัตตาเลี่ยนนี้มาลองตัดดูครับ ก็ตัดง่ายอยู่นะครับ ถือว่าคมด้วยครับ เพราะว่าลูกค้าคนนี้ก็ เส้นผมก็แข็งนะครับ เวลาผมตัดไปผมก็ถามลูกค้าไปเรื่อยๆครับ ว่ามันดึงไหม ลูกค้าก็บอกว่า มันไม่ดึงครับผม มันก็ ลูกค้าบอกว่าเหมือนปกติเลย อันนี้ผมก็ใช้ปัตตาเลี่ยนโบราณกับหวีนะครับ เพราะว่ามันใส่ฟันรองไม่ได้ครับผม นี่ครับผมตัดข้างล่างนี้ก็คมดีอยู่ครับ แต่ว่าเราแค่อย่าสะบัดข้อมือก็พอครับผม ปัตตาเลี่ยนตัวนี้ผมได้มากับช่างรับคมปัตตาเลี่ยนครับ ผมไปขอถามซื้อเขาครับ อันนี้ก็ตัดเพลินๆขึ้นเลยครับ อันนี้แล้วก็อย่าไถขึ้นแรงนะครับ แล้วก็กำๆค่อยๆค่อยๆไถขึ้นเรื่อยๆครับผม เวลาเราตัดขึ้นมานี้ก็ถือว่าคมดีอยู่นะครับ เราก็ตัดเผินๆขึ้นครับผม กำๆไปเรื่อยๆเลยครับ เวลาเราตัดเสร็จเราก็วีเศษผมออกด้วยครับผม อันนี้ข้างบนที่มันยังไม่ละเอียดเราก็ใช้วีเก็บครับ เก็บด้วยวีใหญ่ ข้างล่างนี้มันยังไม่ละเอียดครับผม เราก็มาเก็บ ค่อยๆกำๆแล้วก็ ดันๆขึ้นไปครับผม แต่ว่าแค่เราอย่าสะบัดข้อมือครับ ตรงข้างหลังนี้เราก็ตัดเพลินๆขึ้นไปนะครับ อันนี้เราก็ตัดเพลินๆขึ้นไปแล้วครับ ข้างบนนี้เรามันยังไม่นี่ไอ้มันยังไม่ไอ้ละเอียด เราก็มาใช้หวีเก็บครับผม ก็ถือว่าคมดีนะครับ ปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้ เวลาผมตัดผมก็ถามลูกค้าไปเรื่อยๆครับ ว่ามันดึงผมไหม ลูกค้าก็บอกว่าไม่ดึงครับผม เวลาเราตัดเราก็อย่าดันหัวลูกค้าแรงนะครับ แค่เราวางไอ้ปัตตาเลี่ยนเราก็ตัดขึ้นเพลินๆขึ้นเลยครับ นี่ข้างบนที่ยังไม่ละเอียดเราก็มาเก็บด้วยหวีใหญ่ครับผม นี่ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหลุมเป็นหลุมลงครับ แล้วก็ เอาปัตตาเลี่ยน เอียงข้างครับ แล้วก็ตัดเอามุมปัตตาเลี่ยนครับ ตัดใส่ อันนี้เราก็มาตัดเพลินๆขึ้นเลยครับ เอาปัตตาเลี่ยนเพลินๆขึ้นครับผม อันนี้เราก็ค่อยๆดันขึ้นครับผม เราดูจังหวะด้วยครับว่าไอ้ เส้นผมขาดหรือยัง แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นครับผม ก็ถือว่าคมมากเลยนะครับ ปัตตาเลี่ยนโบราณครับ แต่ว่าเราก็ดันๆเรื่อยๆครับ อย่าสะบัดข้อมือครับผม ถ้าสะบัดข้อมือนี่ ขนลุกเลยครับ ข้างบนเราก็เก็บด้วยหวีใหญ่ครับ เก็บด้วยหวีใหญ่เหมือนที่เรา ตัดด้วยปัตตาเลี่ยนไฟฟ้าครับ นี่ผมก็จะมาฝั่งนี้ครับผม ตัดดันขึ้นไปแล้วครับ แล้วก็เพลินๆปัตตาเลี่ยนขึ้นด้วยครับผม ต้องตัดหลายๆรอบครับ เพราะว่าตัดรอบเดียวมันไม่เนียนครับผม เราก็เก็บหลายๆรอบเอา ข้างบนนี้ก็เราก็เก็บด้วยหวีใหญ่ครับ เวลาเราหวีออกมาตรงไหนไม่เท่ากันเราก็ตัดออกเลยครับ เวลาเราตัดเสร็จแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆครับผม ขยับหวีไปเรื่อยๆ อันนี้มันก็ยังไม่เนียนครับผม แล้วก็เราก็มาทำหลายๆรอบเลยครับ ตอนที่ผมตัดผมก็ ไม่เมื่อยเลยนะครับ ไม่เมื่อยมือเลย เพราะว่าผม เวลาผมตัดแล้วผมสนุกไปกับมันครับ มันก็เลยไม่เมื่อยครับผม มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับผม ผมก็เลยลองตัดดูครับ สนุกดีครับ มันก็ไม่แข็งมากนะครับ เวลาเรากำมันไม่แข็งมากเลยนะครับ มันก็เลยไม่ปวดมือ อันนี้เราก็มาไถซ้ำๆเลยครับ มาตัดซ้ำๆเลย เพราะว่างานของเราจะได้ เนียนขึ้นครับผม แล้วก็เก็บด้วยหวีครับผม เก็บด้วยหวีใหญ่ ใช้หวีแนบหัวลูกค้าแล้วก็หวีออกมาเลยครับ ตรงไหนที่มันยาวกว่าเพื่อนเราก็ตัดออก เวลานั้นเราก็หวีผมลูกค้าลงมาด้วยครับ ให้มันเข้าทรง อันนี้ผมก็จะ มาตัดซ้ำครับผม ให้มันเนียนขึ้น เพราะว่าตัดครั้งเดียวมันครั้งเดียวหรือสองครั้งมันไม่เนียนครับผม มันไม่เนียนมันปัตตาเลี่ยนไฟฟ้าครับ อันนี้เราก็ตัดดันค่อยๆตัดดันขึ้นไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเราไม่ต้องสะบัดครับผม ไม่ต้องสะบัดเหมือนปัตตาเลี่ยนไฟฟ้า ถ้าสะบัดข้อมือนี่ลูกค้าคนลุกสู้เลยครับ อันนี้ข้างบนเราก็มาเก็บ ตรงไหนที่ยังไม่เนียบเราก็มาเก็บเรื่อยๆครับ แล้วก็ผมก็จะเก็บอีกรอบหนึ่งครับผม เก็บมาฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เริ่มเนียนแล้วครับ เวลาผมตัดไปเรื่อยๆผมก็ถามลูกค้าด้วยครับ ว่ามันดึงผมไหม ลูกค้าก็บอกว่าปกติครับ มันไม่ดึง อันนี้ข้างบนเราก็มาเก็บ เราก็วีขึ้นครับ ตรงไหนที่มันยาวกว่าเพื่อนเราก็ตัดออก อันนี้ผมก็จะมาเก็บข้างหลังอีกรอบครับผม เก็บให้งานของเรามันเนียบขึ้นครับ ตรงนี้เราก็ไถๆเผินปัตตาเลี่ยนขึ้นด้วยครับ ตรงข้างบนที่มันยังไม่เนียนเราก็ใช้หวีเก็บครับ เก็บด้วยหวีใหญ่ อันนี้เราก็มาเก็บตรง มันหลุบลงครับ เราก็ใช้ไอ้มุมปัตตาเลี่ยนครับ ค่อยๆตัดไปครับ อันนี้เราก็ตัดเพลินๆขึ้นเลยครับ เวลาเราตัดเราก็ไม่ต้องวางปัตตาเลี่ยน แรงนะครับ ไม่ต้องดันแรง แค่เราวางใส่หัวลูกค้าแล้วก็กำดันขึ้นไปครับค่อยๆดูจังหวะด้วยครับ ดูจังหวะผมขาด แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นไปครับผม อันนี้ผมก็ยังเก็บอีกรอบหนึ่งเพื่อให้งานของเรามันเนียบขึ้นครับผม อันนี้ก็เริ่มเนียบแล้วครับ เสร็จแล้วผมก็จะมากันครับผม ผมก็ทาโฟมเพื่อไม่ให้ลูกค้าเจ็บครับ ตรงนี้จะเป็นโค้งๆครับผม แต่ว่าอันนี้ผมจะไม่เอาจอนแหลมครับ ผมจะเอาการจอนตรงลงมาเฉยๆ เวลาเรากันเราก็ดึงหนัง ให้ดึงหนังลูกค้าให้ตึงๆด้วยครับ มันจะได้กันง่ายครับผมแล้วก็ไม่บาดลูกค้า ตรงนี้ผมก็จะมาทำเส้นครับ ทำสองเส้น เส้นข้างบนนี้ผมจะทำให้ยาวกว่าเส้นข้างล่างครับ เวลาเรากันเราก็ดึงหนังให้ตึงๆด้วยครับ หนังหัวลูกค้า เสร็จแล้วผมก็จะมาทำข้างล่างครับเส้นข้างล่างจะสั้นกว่า เส้นข้างบนครับ ดึงหนังหัวลูกค้าไว้ด้วยครับให้พอตึงๆครับผม ค่อยๆแยกๆลงครับผม เสร็จแล้วผมก็จะมากันข้างหลังครับ ปัตตาเลี่ยนมือนี่มันจะกินไม่ลึกครับผมมันจะกินผมไม่ลึก เวลาเรามากันเราจะเห็นรอยอยู่ครับ เวลาเรากันข้างหลังเราก็ให้ลูกค้าก้มนิดนึงครับผมให้ข้างหลังตึงๆนิดนึง ฝั่งนี้ก็กันตรงลงเลยครับ เวลาเรากันลงมาเราก็เก็บขนอ่อนให้ลูกค้าด้วยครับ อันนี้ผมก็เก็บขนอ่อนครับผม เสร็จแล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับผมก็จะกันโค้งๆแล้วก็ กันจรตรงลงมาเลยครับ เราอยากรู้ว่าจร ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เท่ากันไหมเราก็ดูใส่กับหูเลยครับ ลูกค้าคนนี้ผมก็ประมาณติ่งหูครับ ติ่งหูฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ก็เท่าๆกันครับผม นี่เวลาเรากันเราก็ดึงให้หนังลูกค้าตึงๆด้วยครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่บาดแล้วก็มันจะได้กันง่ายขึ้นครับผม อันนี้ผมก็จะมาเก็บขนอ่อนครับ เสร็จแล้วก็หวีให้ลูกค้าครับผม อันนี้ก็เสร็จเลย โอเค ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็หวีให้ลูกค้าเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็เราก็มาดู ทุกมุมครับ อันนี้อีกฝั่งครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ